งานต่อหรือเปล่าคะ
เฮ้ย พิธีวันนี้เราไปงานอะไรครับ
เราไม่อยากเจอหรอก
<laughs> Amazing Dot ลูก อ้าว
มันจะแรงกว่านี้300 เท่าเลย
ดอ
แรงกว่านี้100 เท่า
ดอ
ชี้เลย
ว่าง
โอ้ขอบคุณคุณแก้วการดานะครับส่งดาวให้เรา1,000 ดวงขอบคุณนะครับ นี้เราแวะมาก่อนเพราะว่าตอนเย็นเราคงไม่ได้ไลฟ์นะ แล้วเราก็อยากจะชวนทุกคนไปถ้าเผื่อใครอยู่แถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปเจอกันได้ตอนบ่าย 4:30 บ่าย 4:30เจอพวกเรานะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ไปทั้งครอบครัวเลยวันนี้สองสาวก็ไปด้วย ไปดูความวุ่นวายกันหน่อย
เราไม่ไปไกลเพราะเรากลัวทอร์นาโดพัดเรา แต่ถ้าทอร์นาโดพัดบ้านไปอ่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party ด้วย ถ้าอยากส่งดาวให้เราก็ส่งตอนนี้นะครับ
ใช่เลย ไปหมดเลยยกเว้น Amazing Dog ไปทุกอย่างเลยยกเว้นอะไรน้องพี่
คุณสนอ บอกว่า FC from New York City miss everyone ครับ ขอบคุณนะครับคุณสนอเห็นไหมผมพูดชื่อไม่ผิดอีกแล้วอีกต่อไป ไปคราวที่แล้วนี่ได้ Lamborghini มา2 คัน เป็นไง มันไม่มีที่ไว้แล้วทุกคน <coughs> เนี่ยมีทั้งมอไซค์มีทั้งลัมโบบิ๊กไบค์